สวัสดีครับท่านผู้ชมนะอยู่ผมนะวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft อี พี เช่นเคยนะครับ part หกแล้ว วันนี้ก็ลบเทปน้ำไปแล้วนะเพราะเครียด ก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ มาสร้างบ้านใหม่ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ สร้างบ้านสัก สร้างบ้านใต้ดินเหมือนเดิมนะอันนี้จะ แตกต่างครับมีสองชั้นนะครับ จะได้สะดวก อยู่ตรง
ด้วยประสบการณ์ที่ท้าทาย
ตรงนี้แล้วกันนะครับ
ด้วยความรู้สึกที่พิเศษ
สัญญาณครับ
สัมผัสเอกสิทธิ์มากมาย
สัญญาณ ชั้นบนก็มีนะครับ
จากยนตรกรรม ที่ให้คุณได้มากกว่า
ชั้นบนประมาณนี้
The Ultimate Experience.
หนึ่งสองสามสี่ห้านะห้าบอก สองสามสี่ห้า
โอเคเลย อย่าให้ความหิวทำให้คุณเปลี่ยนไป ถึงเวลารองท้อง ถึงเวลาสนิเกอร์ส
เมื่อเธอได้ล่วงรู้ความลับของกบฏ
ก็ข้าได้ท่านกับพิทักษ์วันให้ความช่วยเหลือ บวกกับอาวุธหมู่ตึกเทพสงคราม ครั้งนี้เกรงว่าพวกเราอยากจะแพ้ก็คงยาก
ศึกชิงเจ้ายุทธทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีและ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีและ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง ยี่สิบแปด
เงียบแต่แบบนี้
ใครที่เสนอหน้ามาล่วงรู้ความลับของลูกผมมาฆ่ามัน
ถามว่าได้ว่าต้องเป็น แล้วก็ต้องตัดดินตรงนี้ออก
ทายาทลับจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจันทร์ถึงพฤหัสบดีสิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีและศุกร์
เพื่อเป็นการทำความสะอาดให้แก่ บ้านของเรา ได้ไหมอือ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  มันหยุด ดูตอนที่เราสร้างบ้านเสร็จกันเลยนะครับ ตัดก่อน โอเคนะครับ ต่อกัน ตอนจบเพียงแค่นี้แล้วไปเจอกันภาพหน้านะครับ